14,000
ดูครับยก3คมเพชรเดินเข้าหา เหน็บขวาไปโชคชัย ตีขวามาคมเพชร แม่ เทลงไปเลยครับ
หล่นแล้วครับ เอาแล้วครับ จุดเดือด จุดเดือดเริ่มจะมา เข่ายัดไส้ โชคชัยตีคือเกี่ยวรับคมเพชร ตั้งศอกรับไว้โชคชัย เริ่มจะไม่ถอยแล้วครับโชคชัย ขวาง อุณหภูมิปลอดความร้อนเริ่มจะ เพิ่มแล้วครับ แยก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  ทำไปทำมาเป็นมวยถูกคู่คนรู้ถูกใจอีกคู่หนึ่งแล้วครับอ้าว โอ้ คมเพชรต่อยลำตัวครับ โชคชัยตีเข่าแต่ทีนี้แม่ ยกแล้วมันถึงแล้วครับเข่า เกมบีไม่ต้องเดินครับเพราะว่าสั้นกว่าต้องลงทุนแม่ พอถึงตัว
จิ้มท้องไปทีนึงขวาไม่ถึงครับ เอาวางขวาไปสองแข้ง โชค
โชคชัยอาศัยความยาวให้เป็นประโยชน์แล้วครับ กระวัด โอ้โห เขย่าเขย่าซะด้วยครับ มาถึง ตีแบบกดๆแล้วนะครับ ครับ ล็อกแล้วอยู่แล้วครับหมดยกสุดท้ายทางด้านมุมน้ำเงินครับ โชคชัยพาน26ชนะไปโดยคะแนนครับ